เป็น grand opening นิ่ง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 ร้าน AROWANA MALL นะจ๊ะเป็นร้านปลามังกรที่ใหญ่ที่สุด
เป็นปลาป่า อายุ32 ปีครับผม
โอ้อายุพอๆกับเราเลย <laughs> นะ mutant ลักษณะพิเศษของเขาคืออะไรคะ
ก็คือ วงเกล็ดข้างในสีดำครับ
วันนี้เรามีร้านใหม่มาเปิดยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลย แล้ววันนี้ก็อยู่คือเป็น grand opening นิ่ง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 นะ อันนี้ก็จะเป็นปลา AROWANA นะจ๊ะชื่อร้าน AROWANA MALL นะจ๊ะเป็นร้านปลามังกรที่ใหญ่ที่สุดในตลาดปลาตอนนี้เลยก็ได้ ซึ่งข้างในจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราพากันเข้าไปดูกันเลยดีกว่าจ้า ตามมาเลยจ้า เดี๋ยวยังไงขอสัมภาษณ์คุณชัยต้องนิดนึงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเราขอติดไมค์ได้ไหมอันนี้คือเป็นปลานำเข้าหรือว่ายังไงเอ่ย
สวัสดีครับ เป็นปลาจากฟาร์มทางเราเองแล้วก็ลูกข่ายฟาร์มอะครับ
อ่ะฮะ แล้วสายพันธุ์อะไรที่มันเป็นแบบเด่นๆของที่
ของที่นี่ก็เป็น ทองมาเลยครับ
ทองมาเล
Golden Head
Golden Head
ใช่
อันนี้คือเรามีตั้งแต่แบบว่าตัวเล็กๆไปจนถึงตัวที่แบบเลี้ยงใหญ่ๆเลยแล้วแต่ว่าใครที่ชอบขนาดไหนไซส์ไหนก็คือมาดูได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับเราก็มีตั้งแต่ไซส์เริ่มต้นที่เอามาจากฟาร์มเลยก็มีตั้งแต่ไซส์5 เดือนจนถึง
5 เดือนมันประมาณไหนเอ่ย
5 เดือนก็จะประมาณ7 นิ้วครับ
7 นิ้วอ๋อ
7 นิ้วครับใช่ครับ
7 นิ้วก็คือ5 เดือนแล้ว
ใช่ครับผมจนถึง30 กว่าปี เนี่ยอย่างเช่นตัวนี้
ตัวนี้ข้างหน้าเลย
ครับเป็นปลาป่า อายุ32 ปีครับผม
โอ้อายุพอๆกับเราเลย <laughs> นะก็คือตัวนี้32 ปีแล้วมันเขาจะโตสุดได้เท่าไหร่อะคะ
เท่านี้อ่ะ
ประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ
โอ้ยดูแกะ AROWANA ดูอะไรแล้วถึงรู้ว่าอันนี้สวย
ดู อะไรเหรอดูประกอบหลายๆอย่างครับดู ความเงา ลักษณะเด่นของสายพันธุ์ครับผมอันนี้ก็จะเป็นทองมาเล
อันนี้ที่เราเห็นเป็นจุดๆๆอันเนี้ยดูด้วยไหมคะหรือว่า
อันนี้คือเส้นประสาทของเขาครับเส้นประสาทของเขาจะมีทุกตัวครับทั้งสองฝั่งเลย
AROWANA แต่ละอันอะคือ pattern เขาจะ เหมือนกันไหมหรือว่าเวลาลักษณะการดู
ไม่เหมือนกันครับก็จะมี blue base มี gold base แล้วก็จะมีลักษณะพิเศษก็คือ mutant แล้วก็มี
อ๋อฮะ
เผือก มีเผือกตาแดงอีกก็คือ albino ครับ
ก็จะเป็นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันไหมคะว่าเดี๋ยวดูเข้าไปเรื่อยอันนี้คือ
ได้ครับ
blue base ที่พูดเมื่อสักครู่นี้
ใช่ครับ blue base นะครับ blue base
มันจะแบบ
จะเป็นเนื้อเงาออกใช่ครับผม
สะท้อนฟ้าๆนิดนึงใช่ไหม ตะกี้เห็นฟ้า แล้วเวลาเราให้อาหารเขาเนี่ยให้ยังไงให้เยอะไหม
ถ้าตัวใหญ่อย่างนี้ส่วนใหญ่ให้วันละครั้งครับผม
วันละครั้ง
ใช่
เราให้อะไรเป็นอาหารนะคะ
ให้กุ้งชิ้นหรือ กุ้งฝอยครับ
ก็จำเป็นต้องมีชีวิตไหมอ่ะ
ไม่ครับกุ้งฟิต
เป็นอาหารฟิตก็ได้เป็นวันละมื้อ
ใช่ หรืออาหารเม็ดก็ได้ครับแล้วแต่สะดวกลูกค้าเอาไปฝึกอย่างเงี้ยครับ
แล้วถ้าเป็นแบบว่าตัวเล็กตัวใหญ่อย่างเงี้ยการให้อาหารต่างกันไหมคะ
ให้อาหารต่างกันไหมบางคนถ้าตัวใหญ่ก็ไม่ได้ให้ทุกวันครับตัวใหญ่อย่างนั้นก็ให้ประมาณอาทิตย์ละ2-3 ครั้งประมาณนี้ครับ
อ๋อ ทำไมคือระบบเผาผลาญเขาเริ่ม
ใช่ครับคือเดิมทีเขาเป็น
ด้วยไหม
ปลาล่าอยู่แล้ว ใช่
เขาเลยอาจจะต้องแบบถ้าคือเขาอยู่ในแม่น้ำจริงๆเขาอาจจะต้องแบบอดอาหารเพื่อล่าเหยื่ออะไรประมาณนี้ใช่ไหมเราก็คือจำลองว่าเขาอยู่กับเหยื่อแล้ว
นะฮะ ใช่ครับใช่ครับ
AROWANA อย่างเงี้ยค่ะเขาสามารถเลี้ยง ปกติเขาเลี้ยงรวมไหมหรือว่ายังไง
เลี้ยงรวม เลี้ยงรวม เลี้ยงรวมเขาก็มีกัดกันเลยอะครับ
มัน
ใช่ก็จะมีใช่ใช่ใช่ส่วนใหญ่ถ้าเลี้ยงสองสามตัวไม่ได้ครับก็ต้องเลี้ยงแบบ
สายพันธุ์ดุ ป่ะ
แปดเก้าตัวขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ
ต้องคือถ้าเลี้ยงรวมก็ต้องเลี้ยงเป็นฝูงใหญ่เลย
ใช่
อ๋อ
ปลา หนาพิเศษ
mutant อ่ะเขาโดนโซไปแล้วนี่หรือเปล่าใช่ไหม
มิวแทน ใช่ครับใช่ครับ
mutant ลักษณะพิเศษของเขาคืออะไรคะ
เป็นเกล็ดเป็นเขาเรียกฟอสเบอรี่อะครับก็คือ วงเกล็ดข้างในสีดำครับ อ่า
ต้องดูวงเกล็ดแต่ละ
ใช่
เกล็ดข้างใน
ทุกเกล็ดเลยครับวงเกล็ดข้างในจะเป็นสีดำนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ดำเข้มเลย
คือปลาสวยงามมากๆเลยนะแล้วดูแบบหางอันนี้คือขนาดเราอ่ะไม่ใช่คนที่แบบว่าเลี้ยงปลาเล่นปลานะเรายังรู้สึกว่ามันสวยมากเลยดูหางดูอะไรอย่างนี้
แค่ได้ดูก็คุ้มแล้ว
ใช่ไหมแค่ได้ดูก็คุ้มแล้วอ่ะเอาจริงๆแต่ว่าถ้าใครแบบ ยังไม่รู้จะตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อมาพูดคุยกันก่อนได้คือร้านเขาใหญ่มากๆจริงๆนะสมกับที่เป็นชื่อแบบ AROWANA MALL โอเคทุกคนเรากลับมาอยู่ที่ตลาดลานเร่วันพุธแล้วนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูคร่าวๆแล้วกันวันนี้พาไปแบบเร็วๆเพราะว่าเราใช้เวลาที่ร้าน AROWANA สักพักแล้วเนาะเอายังไงดี ร้านอะไรเอ่ย
ร้านปลากัด
ร้านปลากัด
ใช่ไหม แต่ว่าพาดูปลากัดก่อนเนาะ
เดี๋ยวเราพาดูปลากัดก่อน แล้วเราก็ไม่คุยกับเขาด้วยนะเราหยิ่ง ถามก่อนเขาอยากคุยกับเราหรือเปล่า ทุกคนมาอยู่ที่ร้านปลากัดตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ ข้างหน้าเลยเป็นพวกกาแล็กซี่ใครสนใจอุ้ยอันนี้มันเป็นแบบว่าตัวลายเป็นลายแบบลายขีดเลยอะ เนี่ยฝั่งนู้นอะ นี่เห็นปะลายชึกๆเลยอะ ทุกคนเห็นไหม อ่ะมาใครสนใจมาตลาดแบบนี้นะคะ มาได้ทุกวันพุธนะ แค่วันพุธวันเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ เพราะว่าถ้ามาวันอื่นๆ ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถแล้ว ก็จะไม่เจอพี่ๆในตลาดแบบนี้นะจ๊ะ ใครสนใจก็มากันได้เลย อันนี้เขามีอะไรมา เขาจับปูมา อุ้ยอะไรอะทำไมตัวใหญ่ ปลาช่อนเหรอ
ป้านันตาอะไร
ป้านานปลาอะไรอะคะ ปลาชะโด ปลาชะโด ทำไมมันเป็นลายๆหรือมันเป็นลายๆอยู่แล้วอะ ไหนอะ ซื้อไปเลี้ยงเหรอคะ เลี้ยงแบบปกติพี่เลี้ยงในตู้หรือว่ายังไงอะ
ในตู้ครับไม่รู้ปลาแถมขาดอะไรด้วย
แถมถ่านเหรอ มุกใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นปลากัดที่เป็นสีเดียว นะ มีแบบสีทอง สีแดง สีดำ ประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับตรงนี้เลย แล้วก็ปลาทอง ปลาทองก็ต้องดูตรงนี้หน่อยไหม หรือยังไง มาทุกคน ตรงนี้ก็เป็นสิงห้าสงห้าสีอะไรไปนะจ๊ะ ดูใกล้ๆหน่อยไหม
อยากดูอะไรคอมเมนต์มานะครับ
พี่พันบอกว่าใครกำลังดูไลฟ์อยู่อยากดูปลาอะไรคอมเมนต์มานะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีใครคอมเมนต์มาเราก็จะปิดไลฟ์เร็ว เพราะว่าไม่มีใครคุยกับเรานั่นเอง จะปล่อยให้เราคุยกัน2คน3คนไม่ได้ นะจ๊ะแล้วก็ตลาดปลาตรงนี้ใครขับรถมาก็คือสามารถเอารถไปจอดได้ที่ศูนย์การค้าเจเจมอลล์นะ วันนี้วันพุธสามารถจอดฟรีได้1ชั่วโมงนะคะ ใครที่ กำลังตัดสินใจมารีบมาหน่อยตอนนี้รายงานสภาพอากาศก่อน อากาศก็ ร้อน แต่ยังไม่ร้อนมาก นะ ก็อยู่ประมาณนี้ละกันข้างใน มีสิงตัวป้อมๆ
หัวแดงๆเลยตัว
อ่ะไปต่อกันเลยปลาที่ ปลาแม่น้ำ ปลาแรดเขี้ยวเหรอ น้องคือปลาแรดเขี้ยว น้องอยู่ในถุงอ่ะก็เลยมองไม่ค่อยเห็นแล้วว่าอันนู้นก็ตัวใหญ่
มันเป็นไอน้ำนะ
ใช่ใช่แล้วเขาซ้อนมา2ถุง ปลา อ่ะอันนี้ก็จะเป็นพวกปลาแม่น้ำต่างๆโอเคโอเคโอเคข้อเข่าคุณไม่ดีเนาะ
บ่อยไม่ได้คุณเข่าไม่ดี
ปลาลงปลาแรดอะไรตรงนี้ไป อยากดูกระทิงไฟกระทิงไฟเดี๋ยวต้องไปตรงโน้น
ปกติ
ปกติร้านนี้ก็พอมีนะ
แม่มีกระทิงไฟไหม
ไม่มีหรอช่วงนี้เป็นหน้าไหมคะหรือว่าไม่ใช่
มันตอนเนี้ยปลาจับอ่ะยาก น้ำมันเยอะทุกที่เลยอ่ะ
ปลาแม่น้ำจะจับยากช่วงนี้
ใช่กระบงกระเบนเนี่ยมีมาขายไม่มีเพราะว่า
อ่า
น้ำมันเยอะมาก
หน้าฝนจะจับยาก
มันไม่เกี่ยวกับหน้าฝนปีนี้น้ำมันเยอะปกติทุกปีขายกระเบนไม่เคยขาดแต่ปีนี้แทบไม่มีเลย
อ่าฮะ
เพราะน้ำมันเยอะ
อ่า
เยอะมาก แล้วปลาจับก็จะคอยจับไม่ค่อยได้ไง
อ่า
น้ำมันสูงไง
จ้ะ
ยาก
จ้ะอ่ะ
ก็เป็นข้อมูลเนาะ
เป็นข้อมูลเนาะว่าทำไมปลาแม่น้ำถึงมันไม่ค่อยมีมาเยอะ
ปลาดำ ปลาดำ
นี่ปลามันใหญ่มากเลยอ่ะ อันนี้หัวอยู่นี่นะ
ไม่มีปลา
หางอยู่ฝั่งนี้ไม่มีปลาไม่ใช่ไม่ได้คุยกับเรา
กาดำ
ไม่ได้คุยกับเรา
ไม่ใช่ปลากาดำ
อันนี้เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะแล้วก็
ประชาสัมพันธ์หน่อยคือฝั่งนี้คือ
ฮะทำไมอ่ะ
ฝั่งนี้คือโซนห้องเช่าเนาะ
อ๋อ <laughs> ฝั่งนี้โชนอ่ะเฮ้ยเอาใหม่ฝั่งนี้ที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้นะคะเป็นโซนห้องเช่าเปิดทุกวันนะทุกคน คุณดูกระทิงไฟให้เขาก่อน
ทิ้งไฟฝั่งนี้ ปลาพวงปลาพวงกระทิงไฟ
ไม่มีไหม
ปกติ
เออปกติเขามีอยู่
ไม่มี
มีวันนี้กระทิงไฟหาไม่เห็นนะทุกคนเดี๋ยวเราต้องหลบเขาก่อน อันนี้นีออน นีออนกับคาร์ดินัน นีออนแหละ นีออนฝั่งนี้คาร์ดินันฝั่งนี้
เหมือนกันเลยนะ
มันต่างกันตรงที่แดงสั้นกับแดงยาว
ใช่
อ่ะ
เยี่ยม
น้ำเงินก็สุดตัวเลยแดงก็สุดตัวเลยถ้าเป็นคาร์ดินัลอะค่ะจ้ะแต่ถ้านีออนครึ่งตัว
ถ้าเป็นคาร์ดินันมันจะสุดตัวถ้านีออน มีแค่ครึ่งตัว
จ้ะแล้วก็มี rummy nose ด้านบน
แบบนี้เนาะ
ค่ะอันนี้ rummy nose แล้วก็มี rummy nose cat ด้านหลัง nose cat ตู้นี้ค่ะ ค่ะ ตู้ริมนู้นจ้ะ
มัน
อันนั้นเป็นแพลตินัม
อ๋อแพลตินัม
จ้ะ rummy nose platinum
โซนนี้เนี่ยห้องเนี้ยเปิดทุกวัน มาดูได้
ค่ะ
วันพุธที่เขาก็จะเอาปลาไปตรงลานเร่เป็นถุงๆแบบนี้
อันนี้คาร์ดินัลเผือก ก็จะสีออก เหลืองเหลืองทองทองขาวขาวเหลือบเหลือบพี่บอกไม่ถูก มันจะไม่เข้มเท่าคาร์ดินัลปกติ อันนี้จะเป็นคาร์ดินัลเผือก แล้วส่วนด้านนี้จะเป็นกวานเล็ก ซิลกวานเล็ก ด้านนี้ซิลกวานใหญ่ มีสองขวานมีขวานเล็กกับขวานใหญ่
ขวาน ดูตรงไหนคะ
ลัสบอล่า
หมายถึงว่าดูที่ลายตัวเขาปะคะ
ดูที่ลายตัวสีดำอะค่ะ ลายจะไม่เหมือนกัน
อุ้ยแต่ว่าดูในไลน์น่าจะไม่เห็นแต่ว่า เนาะ
ถ้าดูหน้าตู้เห็นชัดเลยนะแต่ถ้าดูเป็นในถุงในกล้องบางทีมันมองยากใช่
ขวานเล็ก โอ้ ในมอง ไม่เห็นใช่
ก้างพะล่วงหมาจูอะไรก็มีข้างล่าง
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูปลาทองกันดีกว่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก่อนไปดูปลาทองเราดูปลาคาร์ฟก่อนไหม ปลาคาร์ฟตรงนี้ เป็นประมาณนี้นะจ๊ะ ปลาทะเล ปลาทะเลในตลาดจะมีร้านเดียวในโซนห้องเช่าซึ่งวันนี้เราหยิ่งไม่เดินเข้าไป เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปนะคะ เนาะ ปลาทองเดี๋ยวเราพาไปดูปลาทองดีกว่า ดูใน ตลาด เราถามร้านนี้มีกระทิงไฟไหมคะวันนี้
วันนี้ไม่มีครับ
น่าจะเหมือนกันทั้งตลาด
วันนี้ไม่มีเนาะ
ร้านพี่โรดตรงนี้จะมี
หมดแล้ว
ไม่มีร้านไหนมีเลย
มันพอมันไม่มีมันก็จะขาดพร้อมๆกันนะครับ
ใช่ไหม
น่าจะเหมือนกัน
ฝนตกเยอะเขาหาไม่ได้มันเป็นปลาธรรมชาติมันไม่ใช่เป็น
นั่น
ใช่ไหม
ปลาเพาะ
โอเค
ใช่ใช่ครับ
ปลากลัวฝนโดนน้ำไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ได้นะ
ไปค่ะไปค่ะ
อ๋อมันเป็นกระทิงไฟเดี๋ยวมันดับไง
ใช่ไหมคะมันต้องเลยต้องกลัวฝนกลัวน้ำ
เป็นกระทิงไฟนี่เอง
โอเคโบบากันหนึ่งจบไปค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูปลาทองร้านนี้ดีกว่าน่าจะสวยๆ คอยักษ์คอ เราก็ชนกันเองสองคน อุ้ยตัวนั้นสวยจังเลยริวกิน
ดูกินสวยมากเลย คือแบบสีมีหมดอะครบเลย
แต่ว่าความงามของปลาอาจจะไม่เท่ากัน เราอาจจะดูว่าสวยเพื่อนๆอาจจะดูว่าสวยกว่า
สวยคนละมุม
สวยคนละมุมนะจ๊ะใครอันนี้อยากดูปลาทองมาตรงนี้เลยก็จะมีแบบทั้งทอยักษ์ริวกิ้นลูกโป่งร้านนี้เขาค่อนข้างครบสายพันธุ์นะที่เขาเอามานะจ๊ะ แล้วก็มีแบบว่าทองวุ้นเหรอ คือเหมือนขนมไหมไม่เหมือน
หิวหนึ่ง
พาเข้าเรื่องกินตลอดเลยอุ้ยอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้สีญี่ปุ่น สิ่งญี่ปุ่นอันนี้เป็น
ไปหมดแล้ว
มาไม่ทันก็ว่าเหลือมีแต่ตัวเล็กๆแล้วใช่ไหมคะ เนาะเอาจริงเราเวลาในการมาตลาดปลาก็สำคัญนะทุกคนคือถ้ามาเช้าๆหน่อยอ่ะก็จะมีให้เลือกเยอะเนาะปลาสวยๆก็อาจจะโดนจับจองไปก่อนนะ น้องที่ยังอยู่ก็คือหาเจ้าของไม่ได้ อ่ะอันนี้สิง เห็นสิงห้าสีฟ้าที่เป็นลูกโป่ง
อืมไม่ค่อยมีนะ
น้องเป็นลูกโป่ง
ไม่ค่อยมีนะที่เป็นลูกก
ยกไหม คุณเห็นปะ อ่ะ
ไม่เห็นเลยเรา
คุณมีคนโทรมาเดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ มา เห็นปะ คือเราต้องแข็งแกร่งขนาดไหนในการที่จะยกถุงปลาด้วยหนึ่งมือเดียว
มือเดียว
อ่ะ ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นลูกโป่งนะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ในตลาดร้านนี้จะมีปลาทองที่มันแบบปลาทองแปลกๆเยอะ แต่ว่าเขาก็จะหมุนๆเวียนๆกันมาก็ต้องมาดูกันนะ กุ้งแคะเหรอคะ อ้อมไปใช่ไหม
ต้องไปต้อง
เราทะลุตรงนี้จะดีเหรอ ดีแหละแต่เราก็เดินมาแล้ว
ที่ใครถามหากุ้งแคะ
ไปถามหากุ้งแคะเราให้พามาดูร้านนี้ เฮ้ยแต่เขาบอกว่ามันคือเขียวหลังทองเหรอ
เขียว เขียวแต่หลังสีทองเหรอครับ
มันดูว่าเขียวยังไงอะคะ ยากและคำถามเดี๋ยวก่อนนะ
มันอาจเป็นเขียวอ่อนมั้งคุณ
ทุกคนเรากำลังสงสัย แต่ว่าถ้าใครเลี้ยงกุ้ง ปกติเขาเลี้ยงกุ้งไว้กินเศษอาหารอะไรอย่างนี้ป่ะคะในตู้ปลาด้วยใช่ไหมคะ อ่ะเอาเป็นประมาณนี้แล้วกัน อันนี้เราอาจจะยัง อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ยรูปเขาสวยอะเขาถ่ายยังไงให้มันสวยขนาดนี้ทุกคนน้องคือแบบนี้นะ ด้วยความที่เราอะดูในมือถือดูในไลฟ์ดูในถุงเนี่ยมันจะไม่สวยงามเท่าดูเท่าตู้ เนาะถ้าใครสนใจก็คือมา นี่ได้เลยว่า
ก็มารับน้องไปไว้ที่ตู้
ใช่ๆต้องมารับน้องไว้ที่ตู้แล้วก็ไปเลี้ยงน้องจะได้สวย
ครับ
นะจ๊ะสำหรับตรงนี้ก็มีแบบว่า ครีม มีแบบมีหลายสีอะ เนาะเป็นประมาณนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เขาเอามาประจำก็คือเป็นแพะแพนด้าแบบนี้เลย
หมดเร็วด้วยนะแพนด้าหมดเร็วนะ
เนาะ เพราะว่าปลาแบบนี้ไม่ค่อยมีเข้ามาจะมีแบบแพะอย่างอื่นไงร้านนี้ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งที่เขามีแพะแพนด้านะจ๊ะ
ปลาทองอีกแล้ว
ใครอยากดูปลาทองอันนี้ก็พี่ผู้ชาย
น่าจะร้านนี้หรือเปล่า
ไม่แต่ว่าอันนี้เป็นป้าเขาอะไรนะจุฑาฟาร์มเหรอ
ใช่ใช่ที่มีพื้นที่เล็ก
ใช่ไหม ที่มีอะไรนะพื้นที่เล็กๆกี่ไร่นะ20 ไร่
ๆ20 ไร่
พื้นที่เล็กๆที่ฟาร์ม20ไร่
<laughs> บ้า
<laughs> ใครปลาสวยๆนะอันนี้ก็คือปลาเขาค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะจ๊ะวันนี้ป้านำเสนออะไรเอ่ย สามสีสวย ถูกเคาะมาแล้วว่าสามสีสวยทุกคน ถุงนี้เลย เห็นยากไหม ได้ปะ ได้อยู่ได้
ได้
ถ้าได้แล้วได้อย่างเข้มแข็ง
คือ การันตีเลยว่าแข็งแรงแน่นอน
ปลาเพราะว่า
วิ่งไม่หยุดเลย
อะไรนะปลา ปลาดีดปลาดีด เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อว่าสำหรับวันนี้ใครสนใจก็มาได้ตลาดแบบนี้มีทุกวันพุธแค่วันพุธวันเดียวเท่านั้นนะคะแต่ว่าถ้าใครไม่ได้มาตลาดแบบนี้อุ้ยข้างหลังการจราจรติดขัดนิดนึง นะก็คือสามารถมาเดินเล่นๆได้ที่โซนห้องเช่าด้านหลังนะคะใครสนใจก็มาดูกันได้จอดรถได้ที่ jjmall นะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะเจอกันใหม่พุธหน้าเด้อ